หากว้าแดงยังดื้อรั้นไม่ยอมถอนทัพออกจากเขตพิพาทนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับว้า เพราะไทยมองว่าว้านั้นเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนไทยเกินไปแล้วนะครับผม
ถ้าบางทีเนี่ยเราเราเงียบเราใช้ไม้อ่อนประนอมอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราไม่มีศักยภาพอะไรหรือเราไม่มีความกล้าหาญ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุคูสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ว้าแดงไม่ยอมถอนทัพออกจากเขตแดนไทย แต่ถ้าถึงวัน deadline ยังไม่ยอมถอย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับว้านะครับผมเหมือนอย่างที่แอดได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วว่าว้านั้นมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมาก อาจจะด้วยความที่ว้านั้นมีกำลังค่อนข้างเยอะประมาณ สองถึงสามหมื่นนาย ถือว่าเป็นกองกำลังชาติพันธุ์อันดับหนึ่งของพม่าเลยนะครับ สอง ว้านั้นมีอาวุธค่อนข้างครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อันตาจร ปืนยิงจรวดจากพื้นสู่อากาศ และก็มีรถถังด้วย ซึ่งอาวุธเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ Made in China หมดนะครับ สาม นะครับ ว้าแดงเองก็ยังมีพันธมิตรกับกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆด้วย อย่างเช่นกองกำลัง เอ เอส บี พี นะครับ หรือกองกำลังพันธมิตรอื่นๆ ที่เป็นพันธมิตรกับวายูนะครับ ต่อกับประเด็นนี้รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดุลยภาพ ปริชารัตน์ รองอำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ให้สัมภาษณ์กับคุณใจรัตน์ พัมมาลา ผู้ดำเนินรายการช่องทันโลกกับเทรดเดอร์ เค พี นะครับ รายละเอียดมีดังนี้ครับ เราไปชมวิดีโอกันเลยนะครับ
ว้าเขาไม่ยอมล่ะครับอาจารย์ใน scenario นี้อาจารย์มีการประเมินไหมครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมครับว่าจะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น
มีความเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับประเด็นแรกอาจจะจบที่การเจรจานำก่อนนะก็คือว่าถ้าว้ายังไม่ถอนเนี่ยเราก็ต้องงัดเวทีการเจรจาอื่นๆเข้ามานะครับเช่นเวทีเจรจา อาร์ บี ซี ที บี ซี ที่มีฝ่ายทหารเมียนมาด้วยอะไรทำนองเนี้ยหรือว่ามีการกดดันว้าที่หนักขึ้นในเวทีอื่นๆนะครับที่เป็นวงคุยแล้วมันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดจากว้าใช่ไหมครับเช่นเรื่องของการค้ายาเสพติดการทำเหมืองแร่และทำให้เกิดน้ำท่วมในฝั่งประเทศไทยนะครับกรณีแม่น้ำสายแม่น้ำลวกนะครับเรื่องของหมอกควันอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นหมอกควันภาคเหนือเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เกิดจากกิจกรรมของกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์บางกลุ่มด้วยนะครับในการหักล้างถางพงอะไรทำนองเนี่ยนะครับว่ามันก็มีมีมีวิธีการมีวงคุยมีวงกดดันว้าอยู่พอสมควรนะครับ นอกจากนั้นอาจจะมีมาตรการอื่นเหมือนกันเช่นรักษาแนวชายแดนให้มั่นคงขึ้นกดดันว้าให้มากขึ้นในหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่าจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยถูกกฎหมายผิดกฎหมายเนี่ยต้องต้องเคลียร์ให้มันชัดเลยนะครับการเข้าเมืองของผู้นำว้านะครับหรือกลุ่มประชาชนว้าที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วอาจจะมีส่วนในกระบวนการ ก็อย่างที่รับรู้กันในหน้าข่าวนะครับเรื่องของยาเสพติดหรืออะไรเนี่ยทางประเทศไทยจะต้องกดดันว้าตรงนี้ให้หนักที่ว้ามั่นใจเพราะว่าว้าเขาก็มีพันธมิตรของเขาเช่นว่าเฮ้ยเวลาเขาเขาสู้กับทหารไทยแล้วกำลังพลเขาขาดแคลนเขาอาจจะเรียกกำลังเสริมจากชนเผ่าอื่นได้ใช่ไหมครับเช่นเรียกจากกองกำลังที่เมืองลามาหรือว่าจาก เอส เอส พี พี เนี่ยดึงลงมาช่วยว้าแล้วมาประจำการเข้าโจมตีปะทะกับทหารไทยนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลานั้นเนี่ยเราอาจจะต้องนึกถึงการเป็นพันธมิตรกับชาติพันธุ์อื่นนะครับซึ่งในฝั่งโน้นเนี่ยกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่เนี่ยเขาก็ตั้งฐานที่มั่นเยอะในการประชิดกับกองทัพของสหรัฐวาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราใช้ไทยใหญ่ซึ่งซึ่งเป็นเครือญาติในทางวัฒนธรรมแล้ววางกำลังส่วนหน้าอยู่แล้วนะครับในในในทางฝั่งนู้นเนี่ยกดดันว้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ตีสกัด ที่เป็นความท้าทายก็คือว่าตัวแสดงมันเยอะอะครับมันทำให้เกมการต่อสู้มันก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่ว่าโอกาสมันก็คือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องสำแดงกำลังสำแดงแสนยานุภาพทำให้ชายแดนเราเนี่ยมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นและทำให้เรามีบทบาทสามารถเข้าไปชี้นำไปควบคุมกลุ่มติดอาวุธหรือตัวแสดงหลายๆกลุ่มที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยอ่ะถ้าเรื่องดอยหัวม้าเนี่ย
ครับ
มันเช็คไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นการล้ำแดนมาจริงๆเนี่ย มันเท่ากับว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความสนิทกับจีนเนี่ยมันล้ำแดนประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วแล้วทุกวันนี้เรายังผลักกองกำลังต่างชาติกองกำลังนี้ยังยังไม่ได้เลยอ่ะใช่ไหมครับแล้วมันมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปซึ่งผมคิดว่าเออมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะเราต้องพึ่งตัวเองด้วยไหมครับพึ่งตัวเองในที่นี้ก็คือว่าอ่านี่ก็เป็นโอกาสเหมาะแล้วที่สถานการณ์ชายแดนในเมียนมาเนี่ยมีความยุ่งเหยิงอำนาจทหารเมียนมาลดน้อยลงนะครับอำนาจกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มเรืองอำนาจขึ้นนะครับแต่ไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีอำนาจมากมีศักดิ์สงครามสูงกว่ากองกำลังชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มเนี่ยน่าจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าไปสถาปนานะครับจัดระเบียบความมั่นคงในพื้นที่แล้วก็ประเทศไทยก็น่าจะมีบทบาทซะเองไปเลยในการเมืองชาติพันธุ์ไทยใหญ่นะครับให้ไทยใหญ่ซึ่งน่าจะคุยหรือพึ่งกับประเทศไทยได้มากกว่าว้าเนี่ยมีบทบาทมากแล้วเราก็สถาปนาเป็นเขตอิทธิพลพึ่งตัวเองไปเลยนะครับเพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำ power projection เข้าไปควบคุมหรือจัดระเบียบเวลามีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรืออะไรเนี่ยเราเราสามารถเข้าไปกดเข้าไปล้อมได้นะเพื่อเพื่อไม่ให้เราเนี่ยไปตั้งรับอยู่ในอาณาเขตประเทศไทยอย่างเดียวมันรับไม่ไหวครับเพราะว่า ปริมาณยาเนี่ยนะครับมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ราคาก็ถูกลงนะครับมันก็เข้ามาตีตลาดเวลาเราเราเราปิดล้อมมากๆเนี่ยมันก็เข้าไปที่สปป.ลาวเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ไปออกที่อีสานเหนืออุดรหนองคายหนองบัวลำพูเนี่ยนะครับเยาวชนเราก็ได้รับผลกระทบจากตรงนั้นเนี่ยมันแพร่ไปทั่วอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเลยนะครับวันนั้นก็เป็นวาระเร่งด่วน
ก็จบลงไปแล้วนะครับต่อกับการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวอาจารย์ดุลยภาพให้สัมภาษณ์ว่าถ้าถึงวันเดดไลน์ถ้าว้าแดงไม่ยอมถอนทัพไทยอาจจะกดดันด้วยวิธีต่างๆเช่นนะครับเวทีเจรจา อาร์ บี ซี หรือ ที บี ซี ที่มีฝ่ายทหารพม่าเข้าร่วมด้วย หรือจะกดดันว้าในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำเหมืองแร่ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำท่วมภาคเหนือของไทย รวมไปถึงหมอกควันซึ่งเกิดจากกิจกรรมของกองกำลังติดอาวุธของว้านอกจากนั้นก็ยังสามารถกดดันว้าในเรื่องของการเข้ามาอาศัยในประเทศไทย ความหมายก็คือนะครับถ้าเข้ามาไทยไม่ว่าจะเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตามต้องมาแบบถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามาไทยแบบผิดกฎหมายก็ต้องส่งกลับทันทีรวมไปถึงผู้นำของว้าด้วย ต้องมีมาตรการในการกดดันว้าโดยเฉพาะในเรื่องยาเสพติดต้องกดดันให้ถึงที่สุดนะครับ อาจารย์อย่างเล่าให้ฟังอีกว่าที่ว้าแดงนั้นมั่นใจ และไม่เกรงอกเกรงใจต่อไทย ก็เหมือนอย่างที่แอดเกริ่นไว้ในต้นคลิปนะครับว่าว้านั้นมีพันธมิตร เพราะถ้ามีการปะทะกันจริงว้าอาจจะเรียกร้องความช่วยเหลือจากพันธมิตรจากเมืองลามาช่วย หรือ เอ เอส บี พี มาช่วย และทางไทยเองก็ต้องหาพันธมิตรมาช่วยณจุดนี้ ซึ่งกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ก็ปรปักษ์กับว้าอยู่นะครับ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า พวกเขาอาจจะช่วยไทยในการกดดันว้าหรือต่อสู้กับว้า ซึ่งแอดเองก็เห็นคอมเมนต์ชาวไทยใหญ่คนหนึ่งนะครับที่บอกว่าถ้าไทยนะครับบุกยึดรัฐฉานเนี่ยไทยใหญ่จะดีใจมาก เพราะไทยใหญ่พร้อมอยู่แล้วที่จะรวมเข้ากับประเทศไทย ชาวไทยใหญ่แม้จะอยู่ในพื้นแผ่นดินพม่า แต่ใจเป็นคนไทยไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าตรงกับที่อาจารย์บอกว่าไทยใหญ่คือพันธมิตรกับไทย สมัยที่ไทยใหญ่รบกับว้าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เจ้าหยอดซึกก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยต่อชาวไทย ว่าขอเจรจากันกับว้าดีกว่า เพราะถ้ารบนะครับ ชาวไทยที่อยู่ติดชายแดนก็จะได้รับผลกระทบด้วย แต่เป็นว้าแดงเองนะครับที่ไม่ยอมเจรจาและเป็นฝ่ายเปิดศึก ทางกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ก็ต้องสู้กลับเพื่อปกป้องตัวเองนั่นเองนะครับ อาจารย์ตุลยภาพยังเสริมอีกว่าแม้มันจะท้าทายแต่มันก็เป็นโอกาสของประเทศไทย ที่จะแสดงแสนยานุภาพ แสดงกำลังเพื่อที่จะสามารถทำให้ชายแดนมีความมั่นคงมากขึ้น และสามารถเข้าไปชี้นำกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าที่สร้างปัญหาให้กับไทย โอกาสอีกอย่างก็คือตอนนี้ power ของทหารพม่าลดลงมา แต่ power ของกลุ่มชาติพันธุ์กลับเรืองขึ้น แต่เมื่อเทียบกับไทยแล้วไทยเราเหนือกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นมันเป็นโอกาสที่เหมาะมากที่สุดที่จะเข้าไปสถาปนา และมีบทบาทกับชาวไทยใหญ่ มั่นใจว่าชาวไทยใหญ่จะต้องให้ความร่วมมือกับไทยอย่างแน่นอนนะครับ ต่อกับประเด็นนี้เราไปดูมุมมองของชาวไทยกันบ้างว่า พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรนะครับ ชาวไทยท่านแรกให้มุมมองว่าถ้าทหารไทยไม่รบกับว้าแดง และไม่ขับไล่ว้าแดงออกไป ก็อย่ามีกองทัพอีกเลย ผมอายนะครับ ชาวไทยท่านที่สองให้มุมมองว่า เชื่อมั่นในทหารไทยเต็มร้อย แต่ไม่เชื่อมั่นในตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ทหารไทยทำตามหน้าที่ครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ชาวไทยท่านที่สามให้มุมมองว่า เจรจาก็แล้ว เตือนก็แล้ว ขีดเส้นใต้แล้ว ครบกำหนด สิบแปด ธันวาคม จัดเลยครับ เอาให้ละลายทุกจุดนะครับผม ชาวไทยท่านที่สี่ให้มุมมองว่า พร้อมรบเพื่อให้ลูกหลานไทยมีที่อยู่ที่กินเพื่อประเทศชาติไทยนะครับ ชาวไทยท่านที่ห้าให้มุมมองว่า ผมไม่เคยเกณฑ์ทหาร ไม่เคยเป็นทหาร แต่ผมยินดีที่จะเสียเลือด พร้อมรบครับ คนใต้ใจเต็มอยู่แล้วนะครับ พร้อมรบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ชาวไทยท่านที่หกให้มุมมองว่า ท่านพูดถูกครับ คนไทยใหญ่ก็คือคนไทย และอีกหลายชนเผ่าที่เป็นพันธมิตรกับไทย เพราะทุกคนทุกเผ่าก็รักสงบเหมือนกันนะครับ ชาวไทยท่านที่เจ็ดให้มุมมองว่าอย่าไปโทษใคร ไทยชอบอ่อนคอให้ประเทศรอบข้างเองทำให้อะไรอะไรมันก็ยากขึ้นเพราะความอ่อนแอทำให้ประเทศอื่นเข้ามาตอดนิดตอดหน่อยนะครับชาวไทยท่านที่แปดให้มุมมองว่าเราใช้งบประมาณด้านกลาโหมมากมายหลายเท่ากว่าว้าแดงมากผมก็อยากจะเห็นบททดสอบของเรายามรบจริงศักยภาพของเราจะเหนือกว่าเท่าไหร่นะครับผมชาวไทยท่านที่เก้าให้มุมมองว่าเขาไม่แข่งจริงไม่กล้าเข้ามาหรอกแต่ขอเตือนว้าแดงเลยนะอยู่ให้ถึงวันเด็กแห่งชาติเลยกันหลังสิบแปดธันวาคมว้าแดงไม่ยอมถอนแล้วเปิดก่อนคงสนุกมิใช่น้อยอยากเห็นศักยภาพของอาวุธที่ใช้ในครั้งนี้ทหารไทยสู้ๆนะครับผมนั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทยต่อกับประเด็นที่ว้าแดงนะครับยังคงมั่นใจในตัวเองยังคงยืนยัดนะครับที่จะไม่ถอนทัพออกจากพื้นที่พิพาทนะครับผมเมื่อถึงวันนั้นหรือว่าวันที่สิบแปดธันวาคมวัน deadline ที่ไทยขีดเส้นใต้ให้นะครับถ้าเกิดว้ายังไม่ยอมถอนตัวหรือว่าถอนทัพออกจากพื้นที่พิพาทไทยก็ต้องใช้กำลังกดดันนะครับเพื่อให้ว้าถอนทัพหรือว่าถอนออกจากในพื้นที่พิพาทก็ต้องรอดูติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับว่าเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรถ้ามีเรื่องราวใหม่ๆนะครับแอดก็จะอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันนะครับเรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยและใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับขอบคุณครับ